โอเคครับวันนี้พบกับช่องเพ้นซิ่งวิ่งทุกโลนะวันนี้จะมาทำอะไรเหรอวันนี้ก็จะมาแบบว่าจะพากันมาดูว่าชามส่งทำเป็นอย่างไรนะ pcx160 เราจะพูดถึงแค่รุ่นเดียวนะ pcx160 เท่านั้นรุ่นอื่น ค่อยว่ากันเราค่อยทำคลิปแยกอีกทีหนึ่ง วันนี้160 pcx160 นะ ตัวใหม่เลย นี่เขาส่งทำก็จะขูดร่องด้วย milling เลยเครื่อง milling งานเนียนๆเห็นปะ จะเห็นแตกต่างเลยงานส่งทำอ่ะ แตกต่างเลยเห็นปะความเนียน ร่องทุกร่องจะเท่ากันหมดทุกร่องนะ แล้วว่าถามว่าส่งทำได้อะไรบ้างนะส่งเนี่ยลูกค้ามีชามเดิมหรือชามแต่งหรืออะไรอ่ะถ้ามันพอแก้ได้ก็ส่งมาได้ส่งมาแก้ได้ส่งงานแก้ได้อะไรได้นะ เนี่ยได้อะไรบ้างหนึ่งได้ขูดร่องละขูดร่องด้วย milling เครื่อง milling ได้มาตรฐานเรามีตัวเลขคำนวณไว้หมดแล้วเราตั้งองศาตั้งอะไรมันมาตรฐานอยู่แล้วนะ แล้วก็องศาเราก็ทำให้องศาให้อยู่แล้วนะ แล้วก็ชามก็ทำให้อยู่แล้วองศาทั้งเนี่ยนอกในทำให้หมด แล้วก็ถ้าสมมุติว่าแต่ละ step ก็จะไม่เหมือนกันชามแต่ละใบที่ทำให้ก็จะเป็นแบบว่า pre-order หรือว่าเช่นน้ำหนักเยอะน้ำหนักน้อยเอาต้นเอากลางเอาปลายยังไงค่อยมาคุยกันเม็ดเดี๋ยวเราไล่กันอีกทีนึงโอเคเราก็ทำองศาให้คนนี้ก็น้ำหนักเยอะคนนี้น้ำหนักน้อยองศาก็แตกต่างกันระยะแตกต่างกันหรือจะเป็นสตะ ชามแข่งเงี้ยเราก็จะมีทุกรูปแบบนะเม็ดนี่ คาร์บอนก็พอมีแต่ราคาก็จะแยกหนึ่งแยกนะแยกกับเม็ดธรรมดาเม็ดแต่งธรรมดาก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็ ชาม ซื้อขาดก็มี Shopee เราก็มีนะ Shopee เราก็ส่งปลายทางเราก็มีนะปลายทางอ่ะ ก็เนี่ยปลายทางราคานี้แต่ไม่ใช่ของ pcx 160 นะคนละราคากันแบบโอนก็มีแบบโอนก็มี อันนี้ก็คือติ๊กเกอร์ original คือแบบว่า คนพ่อคนแม่ใหญ่อ่ะติ๊กเกอร์เนี่ยนะ โอเค ราคา ได้อะไรบ้างเราเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปละ ส่งทำ600 บาทนะพร้อมเม็ดแต่ไม่ใช่เม็ดนี้นะ ไม่ใช่เม็ดคาร์บอน ถ้าอยากได้เม็ดคาร์บอนไปเพิ่มเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะตั้งอีกทีนึง เม็ด พอเม็ดธรรมดา600 บาท ส่งทำ ชิ้นงานก็จะประมาณนี้นะ เป็นคุณจะเอาชามอะไรก็แล้วแต่เอามาเลยแล้วเราจะมาดูของ กันเลย เดี๋ยวเอายกให้ดู นี่ อันนี้ นี่ส่งของนะดูพวกส่งทำก็มา หลายรุ่นอะ หลายรุ่นเลย นี่เซ็ตใหญ่เซ็ตกลางๆชุด3,000กว่า ชุดกลางๆ3,000กว่าปลายทางเราก็มีนะ นี่ประมาณนี้ก็ประมาณ20คู่ไม่ประมาณ20เจ้าประมาณเนี้ย ส่งทำด้วยอะไรด้วยของแท้ดูง่ายๆ Honda พอไหมกล่องเนี้ย Honda พอปะ เนี่ยลังนึงก็ไม่ใช่ลังไม่ใช่ลังแบบเปล่าๆนะลังมีของนะนี่ดู มีของนะครับ โอเค จะวิ่งได้เท่าไหร่ชามตัวนี้ส่งทำวิ่งได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเดี๋ยวเราพากันไปดูแล้วว่าวิ่งได้เท่าไหร่ส่งงานที่เท่าไหร่ผมการันตีอยู่ที่130ถึง140นะใบเดียวเดี๋ยวมาดูคลิปเลยว่าวิ่งได้เท่าไหร่โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วย แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจสักไลค์ก็ได้ ขอแค่สักไลค์คนละไลค์ก็พอละโอเคจะจบ